สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Aksorn Learn นะครับในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .5 กับคุณครูโอ๊ตนะครับ วันนี้คุณครูโอ๊ตจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง แผนภาพความคิดกันครับ นักเรียนลองเปิดหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .5 ของบริษัทอักษรได้เลยนะครับ เราไปดูที่รูปภาพที่ครู มาให้นักเรียนดูในวันนี้นะครับ นักเรียนคุ้นๆกับรูปภาพ2รูปภาพนี้ไหมเอ่ย นะครับ รูปภาพที่1เนี่ยเป็นเรื่องของ พาหนะที่ใช้ในการคมนาคม และ รูปภาพที่2เกี่ยวกับปัญหาโลกร้อน นักเรียนเคยเห็นแผนภาพ2แผนภาพนี้ไหมครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าแผนภาพ2ภาพนี้คือภาพอะไรนะครับ หรือเรียกว่าอะไรนะครับ มีใครทราบไหมเอ่ยนะครับ แผนภาพนี้เรียกว่าแผนภาพความคิดหรือ mind map นั่นเองนะครับ นักเรียนเก่งมากนะครับ เพราะนักเรียนหลายคนเนี่ย คงเคยเห็นมาแล้วนะครับ ในการ ใช้เขียนเรียงความหรือการเขียนนิทานใช่ไหมครับ วันนี้คุณครูโอ๊ตเนี่ยจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องแผนภาพความคิดกันครับ นักเรียนเปิดไปหน้าการใช้ภาษาการเขียนแผนภาพความคิดได้เลยครับ นักเรียนเห็นเด็กผู้ชายเสื้อสีส้มคนนี้ไหมครับ คุณครูโอ๊ตเนี่ยจะตั้งชื่อให้เขาว่า พี่กุนเชียงนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่กุนเชียงเนี่ยจะพาน้องๆระดับชั้นป .5 เนี่ย ไปอ่านกาบยานี 11 กันในกรอบสีฟ้านะครับ เราลองมาอ่านพร้อมกันครับ ว่าพี่กุนเชียงเนี่ยเขาจะสอนเราเนี่ยเขียนแผนภาพความคิดอย่างไร และมีหลักในการเขียนแผนภาพความคิดเนี่ยอย่างไรกันบ้าง เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะครับ แผนภาพคือแผนผังเป็นจุดตั้งทางดวงจิต รู้ถูกและรู้ผิด สร้างแนวคิดจินตนาการนะครับ นักเรียนลองอ่านพร้อมครูอีกครั้งนะครับ ช้าๆนะครับ แผนภาพคือแผนผัง เป็นจุดตั้งทางดวงจิต รู้ถูกและรู้ผิด สร้างแนวคิดจินตนาการ นะครับ เก่งมากเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูความหมายของแผนภาพความคิดกันนะครับ แผนภาพความคิดเนี่ยก็คือแผนผังเพื่อแสดงคำหรือข้อความนะครับของผู้เขียน นะครับ เดี๋ยวครูเนี่ยจะให้คำนิยามหรือความหมายของแผนภาพความคิดเนี่ยหรือ mind map เนี่ย ที่กว้างขึ้นนั่นเองนะครับ mind map หรือแผนภาพความคิดเนี่ยคือการถ่ายทอดความคิด หรือข้อความข้อมูลต่างๆเนี่ยที่มีอยู่ในสมองเราเนี่ยลงในกระดาษนะครับโดยใช้สี เส้น ภาพหรือการโยงนะครับแทนการจดย่อแบบเดิมที่เป็นบรรทัดเรียงลงมาจากบนลงล่าง ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ช่วยเป็นสื่อนำข้อมูลจากภายนอกเนี่ย เช่นหนังสือคำบรรยายหรือการประชุมต่างๆเนี่ยส่งเข้าสมองและจำได้ดีกว่านะครับ และยังช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ง่ายเนื่องจากเห็นเป็นภาพรวมทำให้สมองเนี่ยเชื่อมโยงต่อข้อมูลหรือความคิดต่างๆเข้าหากันได้ง่ายกว่าการเขียนในรูปแบบเดิมครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวคุณครูโอ๊ตจะพานักเรียนทุกคนไปดูขั้นตอนในการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันนะครับว่ามีขั้นตอนหรือลำดับการเขียนอย่างไรกันบ้างนะครับ ขั้นตอนการใช้แผนภาพความคิด การใช้แผนภาพความคิดเพื่อพัฒนางานเขียนมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ 4 ขั้นตอนด้วยกัน 1 คือการวางแผนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเขียนแผนภาพความคิดนักเรียนทุกคนจะต้องวางแผนก่อนว่าเรื่องที่เราจะเขียนเนี่ยเป็นเรื่องอะไรหรือเป็นงานเขียนประเภทใดนั่นเอง งานเขียนสารคดีหรืองานเขียนบันเทิงคดี นักเรียนทราบคำว่าสารคดีไหมครับ สารคดีคืองานเขียนที่ให้ข้อมูลความรู้แต่ถ้าเป็นงานเขียนบันเทิงคดี เป็นงานเขียน เพื่อ ความบันเทิงหรือเพื่อความสนุกสนานเช่นนิทานใช่ไหมครับ เมื่อนักเรียนได้รับมอบหมายงานจากคุณครูให้นักเรียนเขียนนิทานนักเรียนก็จะต้องวางแผนว่าเราจะเขียนเรื่องอะไรจะมีตัวละครอะไรบ้างอันนี้คือขั้นวางแผนนะครับ ในลำดับที่2ครับนักเรียนจะต้องเริ่มเขียนแผนภาพความคิด นักเรียนจะนำข้อมูลในส่วนที่1มาร่างเป็นแผนภาพความคิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครเราจะมีตัวละครสำคัญอะไรบ้างมีพระราชา หรือมีผู้ร้าย หรือมีนางฟ้า เป็นส่วนประกอบใช่ไหมครับ ลำดับต่อไปนักเรียนก็จะต้อง เขียนเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง 1 2 3 และ 4 ตามลำดับครับ แล้วนำมาเขียนเป็นแผนภาพ ต่อไปขั้นที่3นะครับคือการเขียนเรื่องจากแผนภาพความคิด เมื่อนักเรียนได้แผนภาพความคิดเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็สามารถนำแผนภาพนั้นมาเขียนเป็นความเรียงได้ไม่ว่าจะเป็นนิทานสารคดีหรือเรียงความก็ตามนะครับ และสุดท้ายเป็นสิ่งที่นักเรียนลืมไม่ได้เด็ดขาดในการเขียน ก็คือการตรวจสอบความถูกต้องของการใช้ภาษาและรูปแบบของการใช้ภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นย่อหน้าหรือการตรวจสอบคำที่เราเขียนผิด จะต้องมีการตรวจสอบให้ถูกต้องเสมอเพื่องานเขียนเราจะได้เป็นงานเขียนที่มีคุณภาพและน่าสนใจนะครับ ลำดับต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าแผนภาพความคิดของเราเนี่ยมีรูปแบบการเขียนอย่างไรบ้าง รูปแบบการเขียนของแผนภาพความคิดเนี่ยมีด้วยกัน3รูปแบบใหญ่ๆเลยนะครับเริ่มที่รูปแบบที่1คือการจัดกลุ่ม นะครับรูปแบบที่2คือความคิดรวบยอด และรูปแบบสุดท้ายรูปแบบที่3ครับคือแบบการจัดลำดับ วันนี้เราจะมาเรียนในรูปแบบที่1กันก็คือแผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่มครับ แผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่มเหมาะกับการเขียนสารคดีบทความเรียงความ หรืองานเขียนที่เน้นให้ข้อมูลนะครับมากกว่าจินตนาการ อย่างเช่นนิทานนะครับ การเขียนแผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่มเนี่ย นักเรียนเนี่ยจะต้องลำดับความคิด เป็นหมวดหมู่เป็นประเภทโดยใช้รูปแบบการเขียนแบบแผนภาพกิ่งครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูด้านล่างนะครับ เราจะเห็นว่าหัวข้อใหญ่สีเขียวคือเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับและมีแผนภาพประกอบย่อยๆ4หัวข้อด้วยกันคือสัตว์ ต้นไม้ หินและดิน และสุดท้ายคือน้ำนะครับ ทั้ง4หัวข้อนี้เป็นองค์ประกอบของสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนอยากจะเขียนหัวข้อเพิ่มเติมในหัวข้อนี้นักเรียนก็สามารถเขียนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศแสงอาทิตย์นักเรียนสามารถเพิ่มหัวข้อได้ไม่จำกัดเลย งานเขียนในรูปแบบนี้หรือการเขียนแผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่มนักเรียนสามารถใส่หัวข้อได้มากกว่า4หัวข้อเลยครับ ถือว่าเป็นงานเขียนที่เหมาะ แก่การใช้ในงานเขียนประเภทสารคดีเป็นอย่างมากเลยครับ ต่อไป เดี๋ยวคุณครูจะลองให้นักเรียนเนี่ย เขียนเรื่อง นะครับโดยใช้แผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่ม เราไปดูกันเลยครับ โจทย์ของครูก็คือ เขียนแผนภาพความคิดเกี่ยวกับปัญหาโลกร้อนแล้วนำไปเขียนเป็นความเรียงสั้นๆหนึ่งเรื่องครับ ปัญหาโลกร้อน อย่างแรกนักเรียนจะต้องระดมความคิดอยู่ในขั้นที่1ก่อน นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยขั้นตอนในการเขียนทั้ง4ขั้นมีอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครูจะทบทวนให้4หัวข้อครูจะใช้คำสั้นๆให้นักเรียนสามารถจำได้ขั้นที่1คือ การวางแผน นะครับ ขั้นที่1คือการวางแผนนะครับ ขั้นที่2คืออะไรครับนักเรียน การเขียนแผนนั่นเองเขียนแผน คือการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ขั้นที่3คือการเขียนเรื่องครับ เมื่อนักเรียนได้แผนภาพโครงเรื่องแล้วหรือแผนภาพความคิดแล้วนักเรียนก็นำมาเขียนเป็นเรื่อง และสุดท้ายคืออะไรครับนักเรียน สิ่งที่ขาดไม่ได้ในวิชาภาษาไทยหรือการเรียนในวิชาอื่นๆก็คือ การตรวจสอบความถูกต้องนั่นเองของข้อความที่เราเขียนลงไปนะครับ คือขั้นที่4ครับ การตรวจสอบ เมื่อนักเรียนเนี่ยทราบขั้นตอนในการเขียนแล้วเราก็มาเขียนหัวข้อที่เราต้องการกันก่อนนะครับ ก็คือเรื่อง ปัญหา โลกร้อนนั่นเอง นะครับลำดับต่อไปนักเรียนต้อง คิดว่า เราจะใช้หัวข้ออะไรบ้างในการเขียนเรื่องนี้ดีนะครับ คุณครูเนี่ยจะแนะนำให้ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องเขียนก็คือที่มาปัญหาหรือสาเหตุนะครับ สาเหตุของปัญหาโลกร้อนมีอะไรบ้างเราก็ใช้เป็น1หัวข้อนะครับ โดยใช้แผนภาพกิ่ง นักเรียนก็สามารถทำรูปแบบออกมาให้เป็นแผนภาพกิ่งอย่างนี้ได้เลยนะครับ โดย หัวข้อแรกของเรื่องปัญหาโลกร้อนก็คือสาเหตุถูกไหมครับ นักเรียนก็เขียนเอาไว้สาเหตุ หัวข้อที่2ก็คือผลกระทบหรือผลที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ นักเรียนก็เขียนไปเลยเป็นหัวข้อที่2ก็คือผลที่เกิดขึ้น นะครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ มันคือเรื่องของอะไรเอ่ยแนวทางในการแก้ปัญหานั่นเองปัญหาโลกร้อนเป็นปัญหาของทุกคนเราจะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับก็เป็นในหัวข้อที่3ก็คือ แนวทางการแก้ปัญหานะครับ เมื่อนักเรียนได้หัวข้อทั้ง 3 แล้ว นักเรียนก็ต้องระดมความคิดว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยมีประเด็นอะไรที่นักเรียนเนี่ยพบเจอในชีวิตประจำวันบ้าง เราก็สามารถนำมาเขียนได้ หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่เราเนี่ยได้รับในสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนหรือหนังสือพิมพ์ หรือบุคคลที่เราใกล้ชิดนั่นเอง เราอาจจะผ่านการพูดคุยกับผู้ใหญ่ผู้ปกครอง เกี่ยวกับปัญหาโลกร้อน เราก็สามารถนำความคิดตรงนี้มาใส่ในหัวข้อ ตามที่นักเรียนเนี่ยร่างเอาไว้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สาเหตุของปัญหาโลกร้อนใช่ไหมครับ เกิดจากอะไรบ้างเอ่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การตัดไม้ทำลายป่า ใช่ไหมครับ หรือจะเป็นการใช้ถุงพลาสติก หรือว่าจะเป็นการใช้พลังงานอย่างฟุ่มเฟือยหรือไม่ประหยัดนั่นเอง นะครับ หัวข้อที่ 2 ก็คือผลที่เกิดขึ้นเมื่อเราตัดไม้ทำลายป่าเกิดผลอะไรขึ้นครับลูก ก็คือเกิดอุณหภูมิที่สูงขึ้นนั่นเอง และเกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้นนั่นเองนะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ คำนี้อ่านว่า อุณหภูมินะครับลูกคำนี้เราจะอ่านว่าอุณหภูมินะครับ ต่อไปในหัวข้อสุดท้ายคือแนวทางการแก้ไข สาเหตุของมันคือการตัดไม้ทำลายป่า แนวทางการแก้ไขของมันก็คือ การช่วยกันปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับ นักเรียนก็ใส่ความคิดลงไปในหัวข้อที่นักเรียนกำหนดได้เลยนะครับ ปลูกต้นไม้มากๆนะครับ เมื่อนักเรียนเนี่ยได้แผนภาพความคิดเหล่านี้แล้ว เดี๋ยวคุณครูเนี่ย จะไปใส่เพิ่มให้สมบูรณ์มากขึ้น จะได้เป็นแผนภาพดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้คือแผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่ม เรื่องปัญหาโลกร้อนที่คุณครูเนี่ยทำเป็นหัวข้อและใส่ความคิดลงไปเนี่ยให้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อนักเรียนเนี่ยได้แผนภาพความคิดแล้ว ขั้นต่อไปทำอะไรครับ ขั้นที่ 3 ของการเขียนแผนภาพความคิดก็คือ การเขียนเป็น ความเรียงนั่นเองนะครับ การเขียนเป็นความเรียงเนี่ยนักเรียนก็ใช้ข้อมูลจากแผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่มที่เราเนี่ยได้เขียนเอาไว้มาทำเป็นความเรียงนะครับ ให้มีข้อความที่สมบูรณ์นะครับ และอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตรวจสอบความถูกต้องนั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ หลังจากที่เราได้แผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่มนี้แล้ว เมื่อเรานำมาเขียนเป็นความเรียงแล้ว จะออกมาในรูปแบบไหน นะครับ นี่เลยนะครับ ปัญหาโลกร้อนนะครับ ทุกวันนี้โลกของเรากำลังประสบกับปัญหาโลกร้อน คืออุณหภูมิสูงขึ้น และเกิดภัยพิบัติต่างๆ เช่นน้ำท่วมเป็นต้น ซึ่งสาเหตุของปัญหาโลกร้อนเกิดจากมนุษย์ตัดต้นไม้ทำลายป่าจนเหลือต้นไม้น้อยนะครับ แถมยังใช้พลังงานต่างๆ เช่น ไฟฟ้า น้ำอย่างไม่ประหยัด เพื่อช่วยลดปัญหาโลกร้อน เราทุกคนจึงควรช่วยกันโดยการปลูกป่า หรือปลูกต้นไม้มากๆ ใช้พลังงานอย่างประหยัด และใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก เพื่อให้โลกกลับมาสวยงามและน่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นความเรียงนะครับที่นักเรียนเนี่ยต้องการนะครับ อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่ครูฝึกให้วันนี้ ก่อนที่จะจบคาบนี้นะครับ คุณครูเนี่ยจะพานักเรียนมาทบทวนเนื้อหา การเขียนแผนภาพความคิดกับพี่กุนเชียงอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับ พี่กุนเชียงฝากกาบยานี 11 ให้กับน้องๆ ไว้ตอนต้นคาบจำได้ไหมเอ่ย เรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะครับ แผนภาพคือแผนผังเป็นจุดตั้งทางดวงจิต รู้ถูกและรู้ผิด สร้างแนวคิดจินตนาการนะครับ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาที่คุณครูได้สอนในวันนี้ โดยการลองฝึกเขียนในหัวข้อต่างๆ นักเรียนอาจจะใช้หัวข้อจากหนังสือเรียนนะครับของอักษรมาใช้ลองฝึกเขียนดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันคาบหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education